สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวกูไก่ในช่องอีสานบ้านข่อย วันนี้นะครับบ่าวกูไก่สิพาพี่น้อง มากู้มันให้นะครับ สิเป็นยังไง ไปติดตามเราชมกันเลยครับไป อันนี้เขาใส่รถไถในการขุดมันขุดหัวมันเนาะครับเนาะ ใส่เครื่องทุ่นแรงครับ แม่น้องอลิส เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งการทำงานของรถไถกันนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ ผ่านผ่านรถไถก็จะช้อนเรา หัวมันแบบขึ้นแบบนั้นนะครับเนาะ เขาก็ไปดึงขึ้นได้เลยครับพี่น้องถือเป็นการทุ่นแรงเขาดีครับ อันนี้ก็เป็นมันนาเนาะครับเนาะเป็นมันนา ข่าวว่าพายุสิมาครับพี่น้องเขาก็เลยต้องเร่งมือ เอามันออกจักหน่อย นะครับ อืม พอมันออกแล้วเขาก็สิได้เฮ็ดนาหว่านข้าวต่อไป นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีสมาชิกมามี มีพ่อมีแม่นะครับ มีแม่น้องอลิสแล้วก็มีน้องโฟกัสแล้วก็ปากูไก่นะครับน้องมาซอยกันอยู่นี่ อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศตอนบ่ายเนาะครับเนาะ ตอนเช้านั่นครับพี่น้อง ตอนเช้าเขาเอาให้นั้นไปแล้ว ตอนบ่ายมาเอาให้นี่ ตอนแรกว่าจะเอาแค่รถรถเดียวนั่นแหละครับ แต่ว่า เบิ่งข่าวพยากรณ์อากาศเพิ่นว่าสิมีพายุมาไหมครับ พี่น้องเบิ่งขี้ฟ้าดูครับนี่ นี่ครับ ขี้ฟ้าย่างหนาเลยครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็เริ่มดำแล้ว ก็ บอกง่ายๆว่ามีความเป็นไปได้สูงว่า สิเกิดฝนตกได้ในแล้งนี้นะครับเนาะ ถ้าฝนตกแล้วดินมัน ดินตัวนี้สิเหนียวสิเหนียวสิข้นรถก็สิลงบ่ได้สิเป็นปัญหาว่าเฮาสิ ลงมาเอามันอยู่นี่บ่ได้เนาะครับเนาะเฮาเลยเร่งมือ เอามื้อนี้ให้มันได้สองรถครับพี่น้อง อ้อลืมบอกไปสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะ อ่า มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อที่เฮาเอา สองเที่ยวเลยนะครับ เช้าเที่ยวหนึงกับตอนบ่ายอีกเที่ยวหนึงนะเอาเป็นจังไดมาให้กำลังใจปากูไก่เด้อพี่น้องไปเดี๋ยวปากูไก่ไป ถอนมันขึ้นจากดินก่อนครับ ไปไป ตอนนี้ก็ได้เอาขึ้นมาจากดินแล้วก็เดี๋ยวค้อนหัวมันนะครับใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง นี่พูดนะครับเดี๋ยวอยู่พุ่นวาง ทางพุ่นเหลียวางเงิน สี่ห้ากองนะครับเนาะ อืม ตะเวนก็ใกล้ตกดินแล้วครับ ก็มื้อนี้ก็หมดแฮงแล้วครับพี่น้องหมดแฮงแล้วเมื่อย น่าสิเป็นมื้ออื่นจังสิได้เอาขึ้นรถเนาะครับ แต่ว่าหม้องนี้มันสิบ่ได้พอรถดอกครับพี่น้อง บ่ได้พอรถ สิได้มันแค่ประมาณตันหนึ่งนี่แหละครับอยู่นี่ เอ่อหัวมันก็บ่ดีเนาะครับเนาะเพราะว่า ใส่ปุ๋ยแค่เทื่อเดียวอันนี้เราก็รู้อยู่ ว่าเป็นหยังสาเหตุเราคือ ได้มันหัวบ่ดีก็บ่เป็นหยัง ยอมรับสภาพ <laughs> เนื่องด้วยช่วงนั้นเนาะครับเนาะเป็นมันมันติดภารกิจหลายอย่าง อ่า บ่าวกูไก่ก็เฮ็ดมันหลายหม้องหลายไร่เนาะครับเนาะก็ดูแลตรงนี้บ่ทั่วถึงก็ยอมรับว่าดูแลบ่ทั่วถึงอีหลี ก็หัวมันบ่ใหญ่อ่าก็บ่ แต่ว่ามื้ออื่นเราสิไปกู้ พู้นครับพี่น้องเห็นบ่อ่าทางนั้น สิสิไปกู้ทางนั้นเพิ่มเนาะครับเนาะให้มันได้เป็นรถ จั่งสิได้ไปขาย นะครับ ถ้าเราเอาไปน้อยเกินไปมันก็บ่คุ้มค่า อ่าน้ำมันรถบ่คุ้มค่าเสียเวลาที่เราเอาไปขายเนาะครับเนาะ สิไปกู้เพิ่มให้มันได้ปริมาณจักสองตันนิดๆนะครับจั่งสิไปขาย ไป เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวก้อยก็สิไป อ่า ค้อนหัวมันตรงนั้นให้มันแล้วแล้วก็สิกลับไปพักผ่อนอยู่บ้าน เจอกันมื้ออื่นครับ ก็สวัสดีตอนเช้าเนาะครับ นี่ ก็สิทำการกู้ไร่นี้ออกไป แต่ว่าก่อนเราสิเอารถไถลงไปไถหัวมันเนี่ยครับ เราก็ต้องตัด ตัดต้นออกก่อนครับเพื่อว่าให้รถไถมันเข้าไปไถง่ายนะครับเนาะ <coughs> นี่ ตัดออกต้นมันมัน <coughs> ต้นมันมันจั่งบ่เคียงอั่นท้องรถเนาะครับถ้าเราบ่ตัดนี่ก็ ไถสะไถทรายไปมันก็บ่เป็นตาเบิ่งนะครับตัดออก สำหรับ ความสูงของต้นมันนี่ครับ ก็สูงมากประมาณสองเมตรแหละครับพี่น้อง ต้นมันก็สูงคักแล้ว เพราะว่าบากูไก่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้ก็ท่วมหัวบากูไก่เนาะครับเนาะ ซึ่งมันตัวนี้นะ เราสิได้ต้องกู้ออกเพราะว่าเป็นปัญหาส่วนหนึ่งคือว่ามันเป็น ไร่นาที่รับรับน้ำจากเทิงไร่เนาะครับเนาะ ตรงนั้นครับจะเป็นมันไร่นะครับแล้วน้ำก็สิไหลลงมานี่นี่เป็น เป็นไร่ที่รับ รับน้ำจากเทิงไร่มาเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้มันเราน่ะถ้าฝนตกมาแรงๆนี่ ตัวนี้น้ำสิขังเดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันเราเน่า ส่วน ให้ทางใต้เป็นต้นไปเนาะครับเนาะตัวนี้ ก็คือมันสิบ่มีปัญหาหยังเพราะว่า ตัวไร่นี่สิรับน้ำไว้แล้วไร่ทางใต้ก็สิ ไม่มีปัญหานะครับเนาะ ก็คือว่ากู้ไร่นี้ออกแล้วไร่ทางใต้ก็สิจงไว้จนกว่ามันเราสิแก่ได้ที่เราจั่งสิกู้ไปขาย ไปบัดนี้เดี๋ยวบ่าวกุไก่สิไปตัด ตัดบันตัดต้นมันออกเนาะครับเนาะ นี่ก็ได้ไถ หัวมันแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง เก็บหัวมันขึ้นจากดินแล้วก็ คอนหัวมันครับ อันนี้แผนกยังให้กำลังใจ <laughs>
กุญแจมอไซค์เหรอ
นี่ครับ ไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหัวมันจักหน่อย มันนะหาเดือน นี่ครับ โอ้ต้นหนึ่ง ตายหัว นะครับเนาะ ต้นหนึ่งก็ โลกว่าสองโลพุ่นละครับ ฮอดบ่อยู่บ่พ่อ ฮอดบ่สองโล
ก็ได้แต่ต้นมันสมบูรณ์นะ
นี่ เอาโซจังหน่อยเนี่ยพ่อ นี่ครับประมาณนี้ อืม ก็ได้กล่องใหญ่อยู่เด้อครับกล่องหนึ่งก็ใหญ่อยู่ เออคักแท้อุ้ย
คือบ่มีขอสันทยายไปว่าใครเนี่ยตั้งแต่ราคาบ่ดีคือบ่เว้า
เอ้อ ราคาเป็นไงพ่อช่วงนี้
ห้าบาทห้าสิบตังค์ ต่อกิโล
อืม ห้าสิบถึงหกสิบ ราคานี่มันบ่เป็นราคาตั้งแต่สิบปีก่อนหรอพ่อ
ราคาตั้งแต่พูดละตั้งแต่สมัยพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดพูดละ ย้อนยุค
ครับ
ราคามันย้อนยุค
ตอนนี้สินค้าหยังกับแพงหมดเนาะครับเนาะ ใครเนี่ยแต่ว่าสินค้าทางการเกษตรบ่แพงครับ <laughs> จักมันเกิดหยังกับ ประเทศไทยกับมันเกิดหยังกับโลกเราใบนี้ พวกของอยู่เทิงห้างของอยู่อันนี้แพงหมดครับ แต่ว่าราคามันสำปะหลังเรากลับสวนทาง อืม พี่น้องว่าเราสิสามารถแก้ปัญหานี้ได้จั่งใดน้อ มาช่วยบ่าวกุไก่คิดแหน่เด้อ มันเกิดจากหยังปัญหาพวกนี้ พยายามเบิ่งข่าวอยู่เดะครับ พยายามเบิ่งข่าว พยายามหาคำตอบว่า เออ มันเป็นหยังมันคือเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้คำตอบ อืม บ่ได้คำตอบเนาะครับเนาะว่า ปัญหาพวกนี้เป็นหยังเราสิแก้ได้ เฮ็ดจั่งใดเราสิแก้ได้ เป็นหยังมันคือเป็นแบบนี้ แทนที่ว่า อ่า ราคาพืชผลทางการเกษตรถูก ของใช้ในชีวิตประจำวันเราก็สิถูกไปนำ <laughs> อันนี้ก็บ่แม่นเนาะครับเนาะ มันกลับสวนทางกัน อืม เอ้า ก็เว้าไปจ่มสู่พี่น้องฟังซื่อดอกครับ ก็เชื่อว่าพี่น้องก็ส่วนใหญ่ล่ะครับก็สิคือกันนี่ล่ะ ก็สิได้รับความเดือดร้อนเป็นไปในทิศทางเดียวกันนี่แหละครับ อืม เงินจากการขายพืชผลทางการเกษตรเราก็ ได้ค่าปุ๋ยบ่บุนี่เนาะ อืม ได้ค่าน้ำมันบ่ เมื่อวานน้ำมันก็ขึ้นอีก ดีเซลขึ้นอีกห้า ห้าสิบตังค์บ่ อืม ต้นทุนในการเฮ็ดเราก็สูงขึ้น
ตั้งก็ตั้ง
อ่ะ บัดนี้ก็สิเก็บมันตัวนี้ขึ้นรถครับ เก็บ เก็บตรงนี้ขึ้นรถแล้วก็สิไปเก็บแปลงที่ถอนไว้เมื่อวานโฮมกันเนาะครับแต่สิได้รถสิได้พอได้ไปขาย บรรยากาศก็แดดครับ แดด แดดฝน แดดจ้า เมฆกำลังเริ่มจับตัวกัน
แต่ว่า
ไป ลุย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 
นั่นนี่ไปเอากระเป๋ามามันก็
ยังบ่ทันเศร้า
น้ำมึงเด้อ ของมึงไปใส่
ช่วงนี้ก็ได้ทำการเอามันขึ้นรถเนาะครับเนาะ นี่ก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยกันผู้ละไม้ผู้ละมือ เก็บช่วยกันนะครับ ก็มันตรงนี้ที่เอาไปก็ได้พู้นล่ะครับ ได้ฮอด โอ้ย กระบะมืดพู้นล่ะครับ ได้ตรงนี้แล้วก็สิไปเอาซุมที่กู้ไว้เมื่อวานใส่กัน จั่งสิได้พอขาย จั่งสิได้เต็มรถเนาะครับเนาะ มันไร่นามันก็หัวบ่ทัน บ่ทันตึงปานใดครับ บ่ทันได้โตเต็มที่เนาะครับ เพราะว่ามันก็เพิ่งได้ห้าเดือน แต่ก็ดีกว่าเราบ่มีผลผลิตหยังไปขาย อันนี้ก็เว้าในจุดดี แต่ว่าในกรณีที่เราเฮ็ดเองภายในครอบครัวก็ได้ก็ดีไปครับ แต่ว่าในกรณีที่เราต้องจ้างแรงงาน จ้างคนทุกขบวนการ ตั้งแต่ขบวนการไถ ปลูก เสียหญ้า ใส่ปุ๋ย หรือแม้ขบวนการปัจจุบันก็คือขบวนการเก็บเกี่ยวเนี่ย ถ้าเราจ้างคน จ้างแรงงานลงทุนแบบจ้างทุกอย่างนะพี่น้อง เชื่อบ่ครับ ราคามันส่ำนี้บ่าวกุ๊กไก่การันตีได้ได้เลยว่าขาดทุนครับ เราบ่สามารถเดินต่อได้เลย เกษตรกรบ่สามารถเดินต่อได้เลย อืม แต่ตรงนี้ของบ่าวกุ๊กไก่ก็ไคครับ เพราะว่าเราเฮ็ดกันเองในครอบครัวเรา ค่อยเฮ็ดเอา ขนาดเฮ็ดกันเองในครอบครัวแทบสิบ่มีค่าใช้จ่ายอิหยังเลย ก็ยังต้องยอมรับว่า เออ จักสิคุ้มทุนบ่เนาะครับเนาะ ต้องยอมรับจริงๆว่าต้นทุนส่วนใหญ่เราสิอยู่ในส่วนของค่าปุ๋ยนะครับ เราถ้าเราบ่ใส่ปุ๋ยนี่มันบ่ได้ผลผลิตอีหลีครับพี่น้อง ปุ๋ยนี่ปุ๋ยทุกอย่างเดะ ทั้งปุ๋ยวัตถุอินทรีย์ ทั้งปุ๋ยเคมีพร้อมนะครับ ใส่ควบคู่กัน บ่ซั้นผลผลิตเราบ่ได้เลยนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วบ่าวกุ๊กไก่ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาที่กำลังสู้อยู่กับทุกสิ่ง ไอ้ สู้กับทุกสิ่งทุกอย่างล่ะครับ ทั้งสภาพอากาศ ทั้งสภาพเศรษฐกิจ ขอให้พี่น้องสู้ๆเด้อครับเด้อ เฮ้ยไปได้แค่นี้แหละพี่น้อง ไปขายไปขาย อ่า มาครับ เราก็มาเบิ่งผลประกอบการกันเนาะครับเนาะ อันนี้เขาก็ได้ขายร้านคือเก่านะครับ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะ มื้อมื้อนี้แล้วช้าเนาะครับเนาะได้ได้ไปขายบ่ายกินข้าวเที่ยงแล้วนี่ครับไปขายบ่ายโมงสี่สิบหกนะครับ น้ำหนักที่เราได้ไปอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ สองตันเอ็ดนะครับ สองตันเอ็ดกว่า แล้วก็ราคามันที่เราได้นะครับ หนึ่งบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับ บาทห้าสิบห้าโอ้ ถือว่าเป็นราคาที่ต่ำเตี้ยเลียดินมากเลยครับพี่น้อง อ่ะบ่เป็นหยังครับ มันเหนือการควบคุมเราเงินที่เราได้เบ็ดเสร็จอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวบ่าวกุ๊กไก่นับเงินให้เบิ่งเนาะครับเนาะ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทครับ หนึ่ง สอง สาม สามพัน หนึ่ง สอง สาม สามร้อยห้าสิบห้าบาทครับ สามพันสามร้อยห้าสิบห้าบาท <coughs> นะครับเนาะ อันนี้ก็เว้าสู่พี่น้องฟังเป็นข้อมูลนะครับเนาะ ให้พี่น้องฟังเป็นข้อมูล ว่า อ่า ปีกายนี่ ในช่วงเวลานี่แหละครับ มันไร่นาขายมันลานคือกันนี่ เราได้ขาย อยู่ที่ประมาณสองบาทสามสิบถึงสองบาทสี่สิบนะครับเนาะ ราคาก็ดีกว่านี้แฮง มันเป็นความรู้สึกคือจั่งว่า เอ่อ รถ รถหนึ่งเราได้ สี่พัน ห้าพัน นะครับ บางเทื่อก็หกพัน สองรถก็ได้ สองรถเราก็ได้เงินหมื่น แต่นี่บ่มีวี่แววได้เงินหมื่นเลยครับ รถหนึ่งเราได้แค่สามพันนะครับเนาะ อ่า ถือว่าเป็นราคาที่น้อยมาก ซึ่งอย่างที่บ่าวไก่ได้บอกไปว่า เออ มันเป็นหยังมันคือสวนทางกับราคาสินค้าอย่างอื่น พวก ราคาน้ำมันจั่งซี้นะครับเนาะ ที่เห็นชัดเจนว่าราคาน้ำมันก็เพิ่ม เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าผลผลิตทางการเกษตรเรา มันกลับได้ในราคาที่ ถูกลงนะครับเนาะ เอ่อ ในส่วนของเราแล้ว ก็ต้องยอมรับว่ามัน มันแป้วในใจเราแหมครับพี่น้อง มันรู้สึกสะเทือนในใจเราอยู่ เพราะว่า ตอนเราปลูก เราก็ปลูกด้วยความหวังเนาะครับเนาะ เราก็คิดต่อ นะครับ บ่มีผู้ใดดอกครับปลูกมันแบบ โอ้ บ่มีความหวังแบบเฮ็ดไปแค่นั้น มันบ่มีครับ เราปลูกเราก็ปลูกด้วยความหวัง อ่า ก็ผลลัพธ์ก็เป็นประมาณนี้ ซึ่งก็ยอมรับว่า มัน มันเหนือการควบคุมเรา ถ้าเกิดว่ามันเราขี้ร้าย มันเราบ่งาม เรายังไปใส่ปุ๋ยสูบน้ำใส่ มันก็ยังพอได้ แต่ว่า <laughs> เรื่องราคานี่ถือว่าเป็นปัจจัยที่เราเหนือการควบคุม นะครับเนาะ เอ้า บ่เป็นหยังสู้ต่อไปครับพี่น้อง สู้ด้วยหัวใจที่บ่ท้อแท้ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะที่เข้ามาติดตาม รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อ สำหรับผู้ใดท่านใดกดติดตามก็กดให้บ่าวกุ๊กไก่แหน่ นะครับ บ่าวกุ๊กไก่ก็สิถ่ายทอดมุมมองในการเฮ็ดเกษตรให้พี่น้องได้รับชมต่อๆไปนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ